สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Let's Talk กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่ามีเซอร์ไพรส์มาใหม่อีกแล้วนะฮะทำคลิปไปได้แป๊บเดียวนะครับผมก็มีข่าวใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับผมและก็ อย่างหนึ่งที่ลืมเลยนะฮะก็จะมาขอพูดในคลิปนี้นะครับผมทั้งเครดิตข้อมูลจากคลิปที่แล้วกับคลิปนี้นะฮะก็เครดิตข้อมูลจากเพจ Ultra Zero Fight นะครับผมลืมพูดนะฮะเนื่องจากมันจัด <laughs> ตอนทำนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะก็มาพูดสคริปต์นี้แล้วกันเนาะนะครับผมขออภัยอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับเรื่องใหม่ที่ว่านี้นะครับผมก็คือไม่นึกไม่ฝันนะฮะว่าหลังลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยจะมีข่าวนี้ออกมาเลยนะครับผมนั่นคือเป็นการจดทะเบียนชื่ออุลตร้าแมนอีกคนนึง นะที่จู่ๆก็มานะครับผมและชื่อเนี่ยค่อนข้างเป็นที่น่าพูดคุยนะครับผมเพราะมันมีประเด็นหลายอย่างที่น่ามโนแล้วก็น่าต่อยอด นะฮะส่วนจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผมชื่ออุลตร้าแมนคนใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมจะมีชื่อว่า มันอ่านได้ตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะว่าอ่านแบบไหนนะฮะแต่ที่เพจอุลตร้าซีโร่ไฟเขาอ่านออกมามี2แบบนะคือเลกูลัสกับเลกลอสนะฮะนี่คืออ่านแบบเราเขียนบ้านเรานะฮะแต่ญี่ปุ่นก็คงเป็นเลกูลัสเลกูลอส เลกูลอสและไม่รู้ว่าจะออกเสียงยังไง นะครับผมว่าเป็นเลกูลัสหรือเลกูลอสอย่างนี้นะฮะคือมันจะเป็นการอ่านแบบ เหมือนเมบิอูดอ่ะบ้านเราอ่ะจะอ่านเมบิอูดชัดเจนแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นมันจะเป็นเมบิส เมบิส ฟังดีๆมันจะออกเหมือนเมบิสนะฮะแต่ถ้าอ่านจริงๆมันจะเป็นเมบิอุสอุสมันจะไม่อูสเหมือนบ้านเราไม่ค่อยชัดเจน นะอันนี้ไอ้เลกลอสเลกูลัสเลกลอสเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงนะฮะไอ้ตัวล่าสุดนี้ก็หลังจากที่มีชื่อนี้ออกมานะครับผมก็ตอนนี้ทางทวิตญี่ปุ่นหรือบ้านเราก็มโนคุยกันสนุกเลย นะครับผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะเพราะว่า มันมีคีย์หลักอยู่อย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งคือความหมายของชื่อ ไม่รู้ว่าซึบุเอาชื่อนี้มาเนี่ยเล่นคำมาจากไหน นะคำนี้มันก็มีที่มาหลายอย่างนะฮะแต่ที่ชัดสุดเลยก็คือมันเป็นการ เหมือนเล่นคำมาจากดาวเลกูลัสซึ่งเป็นดาวยักษ์หรือดาวที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวราศีสิงห์ คีย์หลักมาอยู่ตรงนี้นะฮะกลุ่มดาวราศีสิงห์เราจะคุ้นเคยกับกลุ่มดาวนี้กันดี นะฮะก็เป็นกลุ่มดาวที่เคยมีดาวบ้านเกิดของอุลตร้าแมนคนหนึ่งอยู่นะครับผมก็คืออุลตร้าแมนเลโอนะดาวที่ว่าก็คือชื่อว่าดาว L77 นะที่โดนระเบิดไปนะครับผมหลายคนก็เลยอาจจะคิดว่าเฮ้ยอุลตร้าแมนคนนี้ชื่อเลกูลัสเลกูลัสเนี่ยนะฮะจะเป็นอะไรกับเลโอหรือเปล่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเลโออาจจะเป็นลูกหรือเป็นอะไรตอนนี้คนก็คิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะครับผม ถ้าถามผมมันก็น่าสนใจตรงที่อาจจะรู้จักกันหรือเป็นอุลตร้าแมนที่เหลือรอดจากดาว L77 ที่ระเบิดไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ นะฮะ หรืออาจจะเป็นเรียกว่าไงอะ ดาวบ้านเกิดของไอ้เลกูลัสเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ในกลุ่มดาวจักรราศีสิงห์เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นการเปิดเผ่าพันธุ์ใหม่นะฮะแต่ว่าจะไปใกล้เคียงกับของเลโอเพราะอยู่กลุ่มดาวเดียวกัน นะครับผมก็ไม่รู้ยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าสนใจนะฮะจะเป็นการเปิดเผ่าพันธุ์ใหม่ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเกี่ยวข้องกับเลโออันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะก็เป็นเพราะนิดหรือความเป็นติ่งของผู้กำกับซาคาโมโตะล้วนๆนะแกบอกว่าแกชอบอุลตร้าแมนเลโอมากน่าจะเป็นหนึ่งในใจแกเลยล่ะนะครับผมก็เลยจะมาเล่นอะไรตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงนะเพราะผู้กำกับคนนี้นี่แกใส่ความเป็นตัวแกเองลงไปเยอะอยู่แล้วนะครับผมซึ่งมันก็คิดได้หลายแบบนะเวลานี้นะครับผมก็อาจจะเป็นหรืออีก way นึงก็คือ อาจจะเป็นดาว เรียกว่าไงอ่ะ คือช่วงเวลาที่ดาว L77 หรือบ้านเกิดของเลโอระเบิดไปอ่ะระหว่างนั้นน่ะ พวกที่เหลือรอดอาจจะแบบค่อยๆสร้างดวงดาวหรือกำลังหาที่อยู่ใหม่อะไร หรือเปล่ากำลังฟื้นฟูบ้านเกิดของพวกเขากลับมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับ อย่างหนึ่งที่เรากำลังจะคุยต่อไปจากนี้นะฮะ มันก็มีคนเกรงไว้หลายแบบว่าอุลตร้าแมนคนเนี้ยจะไปโผล่ในไหน นะครับผมจะมาโผล่ในซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์หรือจะไปโผล่ใน Ultra Galaxy Fight ภาค 3 ที่กำลังจะมานะครับผมแต่ด้วยความเป็นเลโอมันก็มีโอกาสที่จะไปโผล่ใน Ultra Galaxy Fight ภาค 3 อยู่ระดับหนึ่งทีนี้ถามว่า ถ้าเกิดไปอยู่ใน Galaxy Fight 3 เขาจะเป็นใครมายังไงมีบทบาทอะไร นะฮะหนึ่งเลยที่หลายคนพูดถึงมากก็คือไอ้ตัวที่โดนขึงไว้อะ นั่นอ่ะอาจจะเป็นเรกูลัสหรือเปล่า นะครับผมเพราะว่าหลายคนรู้กันว่าดีไซน์ของเลโอ กับเซเว่นจะมีความคล้ายคลึงกัน แล้วที่เราเห็นตัวนั้นน่ะที่โดนคุมขังอยู่นั่นน่ะดวงตากับปุ่มพลังบนหน้าผากมันคล้ายกันเลยเพียงแต่เราไม่เห็น Color Timer นะฮะก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าในกลุ่มดาวจักรราศีสิงห์ถ้ามีดาวดวงอื่นที่มีเผ่าพันธุ์อุลตร้าแมนอยู่อีกเนี่ยดีไซน์มันจะเหมือนเลโอไหมถ้าเหมือนอีกก็จะโยงมาได้ว่ามันอาจจะเป็นเรกูลัสจริงๆไอตัวที่โดนขึงนี้ นะครับผมก็ต้องรอดูนะฮะ แต่ก็นั่นแหละด้วยความที่มันมีความเกี่ยวกับเลโอไงฉะนั้นดีไซน์มันจะเหมือนกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ขอพูดนิดนึง ไอตัวที่โดนขึงเนี่ยหลายคนก็จะไปคิดถึงอุลตร้าแมนอีกคนหนึ่งที่เกรงว่าจะมาโผล่ในภาค3นะคืออุลตร้าแมนสกอต นะซึ่งตัวเนี้ย โอเคมองเผินๆมันดูเหมือนจะใช่ดีไซน์โล่งๆมีตาแบบเซเว่นมีปุ่มพลังข้างบนหน้าผาก แต่ key หลักของมันคือไอ้ปุ่มพลังตรงหน้าผากนี่แหละ ถ้าใครสังเกตจะดีตอนที่เขาซูมเข้าไปที่หน้าไอ้ตัวที่โดนขึงอ่ะปุ่มพลังบนหน้าผากมันจะเป็นกลมๆและเป็นสีเขียว แต่ของสกอตอ่ะมันจะเป็นทรงเหลี่ยมเลยแค่เหมือนกับปุ่มพลังของทริกเกอร์เลยแต่ว่ามันจะเป็นเล็กกว่าแล้วมันติดตรงหน้าผากและที่สำคัญคือเป็นดวงไฟสีฟ้า นะฮะก็คือต่างกันแค่นี้นะครับผม แต่สุดท้ายเขาอาจจะมาหลอกทีหลังว่าเป็นสกอตจริงๆก็ได้นะเพราะว่ามันก็แค่แบบ แป๊บเดียวอ่ะมาหลอกทีหลังว่าหักมุมว่าเป็นสกอตอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดเอารายละเอียดตรงนี้มาเจาะกันอ่ะมันไม่ใช่ นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะสำหรับตัวที่โดนขึงนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะแนวโน้มที่จะมาโผล่ในภาค3อันนี้เป็นการมโนส่วนตัวนะฮะลองย้อนกลับไปที่ผมบอกว่า กลุ่มคนที่เหลือรอดจากการระเบิดของดาว L77 มารวมตัวกันหาที่อยู่ พูดถึงการหาที่อยู่ พูดถึงการหามาตุภูมิแห่งใหม่เพื่อให้เป็นที่อยู่ใหม่ของพวกเขา ตรงจุดนี้เรานึกถึงใครครับ <laughs> แน่นอนครับผมพี่ทองเรานะฮะเผ่าแอบโซลูเทียนนะครับผมนักรบจากเผ่าแอบโซลูเทียนนะฮะแอบโซลูทาทารัสนะครับได้ยินทั้งเรื่องนะฮะเรกูลัสอาจจะร่วมมือกับทาทารัสในการหาที่อยู่ใหม่ให้กับพวกเขาที่เหลือรอดจากการระเบิดของดาว L77 หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหมันก็ลากยาวเวลามันนานเหมือนกันนะ แต่ด้วยความนานแบบเนี้ย ก็อาจจะแบบ ประชุมกันแล้วตัดสินใจแล้ว เอาดาวอุลตร้านี่แหละ <laughs> นะฮะแต่ถ้าเกิดในกรณีของอุลตร้าแมนเหมือนกันนะโดยเฉพาะตัวเรกูลัสเนี่ยก็ถ้าเกิดเขาไปขอเขาอยู่ดีๆก็อาจจะให้ก็ได้นะอย่างเลโออย่างเงี้ยก็จะรับการยอมรับจากเจ้าพ่อเจ้าแม่จนได้เข้าเป็นหนึ่งในพี่น้องอุลตร้าก็อาศัยอยู่บนดาวได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ไม่รู้แล้วว่ายังไงนะแล้วอีกอย่างในส่วนตัวผมนะ เรกูลัสเนี่ยมันดูเป็นชื่อที่ไม่ใช่ตัวเอกเท่าไหร่อ่ะ มันมีความคล้ายๆตัวร้ายอ่ะอย่างเลบลัดเลบาทอส อะไรอย่างเงี้ยมันดูมีความเป็นตัวร้ายระดับหนึ่ง นะในแง่ของชื่อนะครับผม นะและอีกอย่างหนึ่งก็แน่นอนทำมาแต่ชื่อไม่รู้ด้วยเป็นตัวเอกหรือตัวร้ายนะครับผมถ้ามาในเวร้ายๆแบบนี้ก็ที่ร่วมมือกับทาทารัสหรือกลุ่ม เผ่าแอบโซลูเทียนก็อาจจะเป็นเรื่องจริง นะหรือดีไม่ดี ไอเรกูลัสนี่อาจจะเป็นคนสร้างพวกสุดยอดร่างชีวะพวกนี้หรือเปล่า และอีกอย่างความหมายของชื่ออย่างที่บอกไปตอนต้นเลยก็คืออะไรนะเป็นดาวยักษ์หรือดวงดาวที่ส่องสว่างที่สุดในกลุ่มดาวราศีสิงห์ ออกแนวชื่อที่ความหมายยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยน่าจะออกแนวเหมือนเป็นผู้ที่แบบ มีอำนาจระดับหนึ่งหรือแบบยศใหญ่ระดับหนึ่งอะ และถ้าเกิดอิงจากที่เขาเป็นคนของดาว L77 ด้วยนะดาวระเบิดไปแล้วอารมณ์เหมือนเลโอเลยอันนั้นแต่อันนั้นออกแนวเป็นเจ้าชายอยู่ไงแต่เรกูลัสนี่ยศใหญ่กว่านั้น ก็เลยจะเชื่อมโยงกับที่ผมพูดไปก่อนอันนี้ก็คือทำไมถึงไม่ไปขอเขาอยู่ดีๆ อาจจะอารมณ์แบบ ฉันมียศใหญ่ถ้าฉันมีที่อยู่ฉันต้องเป็นผู้ปกครอง อะไรอย่างนี้ก็เลยกะจะล้มอำนาจเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือระบบกษัตริย์ในดาวอุลตร้าซะเลยอะไรอย่างเงี้ยที่มียูเล่นมีเจ้าหญิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้อันนี้ก็ไปไกลแล้วนะถ้ามาเป็นตัวร้ายนะครับผมแบบผู้ร้ายจ๋าๆเลยนะฮะและด้วยความที่ยศใหญ่มีพลังอำนาจมากแบบเนี้ยก็เป็นไปได้อีกที่จะสร้างพวกสุดยอดร่างชีวะเผ่าแอบโซลูเทียนพวกนี้มาได้ นะครับผมโดยการให้ไปหาที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผมก็มโนมั่วนะครับผมถ้าเป็นในเวของพระเอกแล้วจะมาโผล่ในภาค3ก็ จะเป็นตัวที่โดนขึงก็ได้ถ้าอิงจาก ที่ผมมโนไปอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอำนาจหรือพลังที่เขามีมันเยอะไงก็เลยโดนขึงแล้วใช้คือที่เราเห็นนะเหมือนจะมีสายระยงระยางที่ตัวเขาอะนะอาจจะแบบไอสถานที่ที่เห็นนะไอ มิตินาราคุที่ทาทารัตอยู่ไอมิติสีทองอะนะอาจจะมาจากขุมพลังของนายคนที่โดนขึงนี้ก็ได้นะด้วยความที่มีพลังอำนาจเยอะไงอะไรอย่างนี้ นะครับผมนะหรือถ้าไม่ใช่ตอนนี้ที่คิดได้ก็ไม่มีอะไรมากคือแบบ Galaxy Fight ภาค 3ไงมี something อุลตร้าแมนคนใหม่มาโดยเซอร์ไพรส์แบบไม่ต้องรู้จักกันมาก่อนเลยมาเป็นเลกูลัสแบบมาเป็นโชว์เทพพระเอกเท่ๆแล้วเกี่ยวข้องกับเลโอแค่นี้นะฮะก็น่าจะคาดหวังได้กับดีไซน์นะครับผมต้องรอดูว่าไม่ว่าจะ way ไหนด้วยความที่เป็นชื่อเลกูลัสหรือความหมายมันลึกซึ้งแบบนี้ก็น่าจะออกมาเท่อยู่ นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะฮะ โอเคแล้วต่อไปนะครับผม พระรองในซีรีส์ทิกเกอร์ นี่คือ way ที่ผมคาดหวังมากที่สุดว่าอยากให้เป็นแบบ 100% นะฮะนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ดูซีรีส์อุลตร้าแมนที่มีพระเอกพระรองไปด้วยกันทั้งเรื่องแบบนี้ไม่นับอุลตร้าแมนลูปกับไทกะนะ อีอุลตร้าแมนลูปนั่นคือเป็นพี่น้องแล้วก็ดูตัวติดกันเกินไปจะแปลงร่างทีต้องแปลงร่างพร้อมกัน นะฮะหรือไทกะนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะมันเป็นแบบ แปลงร่างผ่านคนคนเดียวมันก็ไม่ได้ออกมาบู๊ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็แปลกๆนะครับผมอยากได้อารมณ์แบบไกอาอากูลคอสมอจัสติสสมัยนู้นนะครับผมอยากได้อารมณ์นี้ นะฮะและคำถามก็คือจะมาในทิกเกอร์นี่คือมายังไง ก็ถ้าเกี่ยวข้องกับเลโออันนี้ก็ยังง่ายอยู่นะครับผมก็คือจู่ๆก็โผล่มาแหละ นะฮะแบบเหลือรอดมาแล้วก็ลงมาช่วยทิกเกอร์อะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าจะมาโผล่ในทิกเกอร์จริงๆตัวละครที่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นนะ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นไอตัวพระรองไอตัวอากิโตะนี่หรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็มีประเด็นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถามผมนะเวลานี้ผมมีความรู้สึกว่าคนที่น่าจะเป็นไปได้ มากที่สุดนะก็คืออิกนิสนี่แหละนะตัวนี้โอ้โหดูน่าจะเป็นหลายตัวเหลือเกินทิกเกอร์ดาร์กนู่นนี่นั่นนะฮะเพราะอย่างที่บอกมันเหมือนเป็นตัวละครที่จู่ๆก็ใส่เข้ามาไม่มีเหตุไม่มีผลมาทำอะไรต้องการสมบัติต้องการอะไรแค่นี้นะฮะมาดูอะไรมาทำอะไรนะฮะไม่รู้แล้วจู่ๆด้วยความที่จู่ๆจะมาแบบเนี้ยอยู่ดีควักที่แปลงร่างมาเป็นแปลงเป็นเลกูลัสนี่ก็โหก็เท่เหมือนกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูถ้าเกิดเป็นในอิกนิสนี่จริงๆนะครับผม และทีนี้ มีความเป็นไปได้ไหมว่าในอาคิโตะนี้จะแปลงร่างเป็นเลกูลัสได้ นะฮะ มีจุดอย่างหนึ่งที่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วมันน่าสนใจอาจจะดูไม่เกี่ยวข้องแต่ก็มีจุดเชื่อมโยงกันได้อยู่นะครับผมถ้าเลกูลัสเขาไม่ได้เล่นคำมาจาก คือมันเล่นคำมาหรือมันมีความหมายโดยตรงอยู่แล้วล่ะเรื่องของดาวดวงใหญ่ที่ส่องสว่างที่สุดในดาวกลุ่มดาวจักรราศีสิงห์เนี่ย นะฮะ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกไปตอนต้นชื่อนี้มันมีความหมายไปได้หลายๆทาง ซึ่งทางหนึ่งที่ผมไปเจอมาก็คือเลกูลัสเนี่ยมันเป็นชื่อมันมีตัวละครหนึ่งซึ่งก็เป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นมานะชื่อว่าเลโกลัส นะฮะเป็นตัวละครในนิยายเรื่อง The Lord of the Ring ใครที่ดูหรือตามก็น่าจะทราบเคยอ่านเคยดูหนังก็น่าจะทราบ ถ้าเกิดซึบุเขาจงใจเอาชื่อเลกูลัสมาจากการเล่นคำจากเลโกลัสอีกทีหนึ่งเพราะชื่อมันเหมือนกันเลย ตัวละครจาก Lord of the Ring ชื่อว่าเลโกลัสนะส่วนชื่อที่จดทะเบียนมามันชื่อเลกูลัสหรือเลกลอสอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดซึบุจงใจเล่นคำมาจากชื่อตัวละครนี้ล่ะ นะครับผมผมถึงได้เอา <laughs> เรื่องไงเอารูปมาตัดต่อเป็นเหมือนเลโอถือธนูไง นะฮะเพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันถือธนูหรือมีธนูเป็นอาวุธ นะฮะและอีกอย่างหนึ่งในหนังเรื่อง Avenger Iron Man ของเราหรือโทนี่สตาร์กยังแซวฮอกอายเลยนะฮะตอนที่จะไปส่งเกาะแน่นๆน่ะเลโกลัส
ก่อให้แน่นล่ะเลโกลัส
แล้วตัวละครฮอกอายก็ใช้ธนู ถ้าเกิดซึบุจงใจจะเล่นคำมาจากตัวละครตัวนี้นะก็มีความเป็นไปได้ว่าอุลตร้าแมนตัวนี้อาจจะมีธนู อันนี้ก็เป็นการมโนที่อาจจะไกลหน่อยแต่ก็มีจุดเชื่อมโยงอยู่แล้วพูดถึงธนู ในศิลาที่อากิโตะเป็นคนศึกษาและอยู่ใกล้เขามากที่สุดในแผ่นศิลานี้ก็มีนักรบที่หน้าตาคล้ายอุลตร้าแมนและถือธนูอยู่ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็อาจจะเป็นแค่ทริกเกอร์ในร่างสกายไทใช้ Circle Armor ธนูหรือเปล่า ถ้าคิดแค่นั้นมันก็ได้ นะครับผมแต่มันมีอีกอันนึงที่แบบ อาจจะเป็นนัยยะบางอย่างหรือเปล่าจากในตอนพิเศษเลยที่แบบ นายอาคิโตะเนี่ยเอามือลูบหรือเอานิ้วไปแตะที่ศิลาแล้วตรงศิลานั้นน่ะให้สังเกตระหว่างนิ้วมันเป็นหน้าของอุลตร้าแมนที่เหมือนกับหน้าตัวที่ใช้ธนูในศิลาเลยนะครับผม ถ้าเกิดไอตัวนี้มันไม่ใช่ตัวทริกเกอร์ที่เป็นสกายไทแล้วใช้ Circle Armor ธนูล่ะ มีความเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเลกูลัสแทน และคนที่เป็นก็อาจจะเป็นอากิโตะคนนี้ได้แบบศึกษาจนดึงพลังหรือสืบทอดพลังแสงตรงนี้มาได้แล้วมาช่วยพระเอกทีหลัง ก็เป็นไปได้นะครับผม นี่คือที่ผมคิดได้หรือมโนได้ณเวลานี้นะครับผมก็หุ้ยค่อนข้างน่าสนใจนะชื่ออุลตร้าแมนเรกูลัสหรือเลกลอสเนี่ยสุดท้ายจะออกเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับผมโอเคครับใครคิดเห็นยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมว่าเฮ้ยมีทฤษฎีอะไรที่นอกเหนือจากผมหรือเห็นอะไรที่ลึกกว่านี้หรือผมตกหล่นยังไงไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ตามสไตล์พวกเราเหมือนเดิมนะครับผมหรือใครคาดหวังอะไรนี่ผมขอเช็คกระแสนิดนึงนะฮะอยากให้มาโผล่ในทริกเกอร์มากกว่าหรือจะให้โผล่ใน Ultra Galaxy Fight ภาค3มากกว่านะใครอยากให้เป็น way ไหนมากกว่าก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะนี่อยากเห็นจริงๆนะฮะแต่ถ้าถามผมอันนี้รู้ๆกันอยู่เลยนะฮะขอพลองในทริกเกอร์ครับผม ตามนี้ครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะที่ติดตามตั้งต้นจบนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care subscribe ช่องใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ